วิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลสเต็ป3ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 by ทีเด็ดจารย์เฉินนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันในยูฟ่าเนชั่นลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในเวลาตี 2:45 นาที 3 คู่ โดยคู่แรกนะครับโปรตุเกสเจอกับเดนมาร์กคู่ที่ 2 สเปนเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายเป็นฝรั่งเศสเจอโครเอเชียนะครับ โดยนัดแรกเนี่ยเจ้าบ้านวันนี้เนี่ยทำผลงานค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ ก็มีแค่สเปนนี่แหละที่ยังดูครึ่งๆกลางๆอยู่นะครับ ผลงานวันนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปที่คู่แรกนะครับ โปรตุเกสเจอกับเดนมาร์กในเวลาตี 2:45 นาทีของบ้านเรานะครับ ฟอร์มโดยรวมก็เป็นโปรตุเกสที่ยังดูดีกว่านะครับ แต่ว่าในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันอ่ะเดนมาร์กชนะโปรตุเกสได้1-0 ซึ่งได้ประตูชัยกับ รัสมุสฮอยลุนนะครับใน ช่วงเกือบท้ายเกมนะครับ ก็ฮอยลุนเนี่ยลงมาเป็นสำรองด้วยนะครับ โปรตุเกสครับในเกมนัดล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขา ก็นั่นแหละครับผมเจอกับเดนมาร์กนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้จะมีเจอโครเอเชียเสมอมา 1-1 นะครับ ส่วนเดนมาร์กครับหลังจากที่ฟอร์มก่อนหน้านี้เนี่ยกระท่อนกระแท่นนะครับ เกมนัดล่าสุดก็กลับมาชนะได้ ก็ต้องบอกว่าความมั่นใจของทีมเนี่ยกลับมาค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของ line up วันนี้ครับแนวรับผมว่าโปรตุเกสก็มาประมาณนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนจากดาโลเป็นเซเมโดนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเจ้าเนเวสวิตินยาบรูโน่เฟอร์นันเดสเหมือนเดิมนะครับ แนวรุกเนี่ย ผมว่าต้องไบร์โนซิวาเลอาแล้วก็โรนโดนะครับ ประมาณนี้ผมว่าน่าจะลงตัวกว่านะครับ ส่วนเดนมาร์กวันนี้ครับคาดว่ารัสมุสฮอยลุนครับจากผลงานที่ยอดเยี่ยมในเกมที่แล้ว เกมนี้คาดว่าเจ้าตัวจะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้เล่นในบ้านของโปรตุเกสครับ สกอร์ตามหลัง 1 ประตูผมว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเกมนี้โปรตุเกสจะกลับมาชนะเดนมาร์กได้ครับขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโปรตุเกสนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 สเปนเจอเนเธอร์แลนด์เกมแรกเล่นในบ้านของเนเธอร์แลนด์เสมอมา2-2 ซึ่งเกมดังกล่าวเนเธอร์แลนด์เหลือผู้เล่นแค่ 10 คนเท่านั้นนะครับจากจังหวะโดนใบแดงเนาะ ฟอร์มตอนนี้นะครับ ทางด้านของสเปนก็ยังไม่แพ้ใครนะ ก็ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับ เดี๋ยวนะ เหมือนจะยังไม่ได้อัปเดตนะเพราะจริงๆอ่ะเกมล่าสุดสเปนต้องเป็นเสมอนะครับแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้อัปเดตครับแต่ถึงยังไงครับ10 เกมโดยรวมที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใคร ส่วนเนเธอร์แลนด์ก็ ฟอร์มก็ถือว่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับ โคลี่ยังโชว์ผลงานยอดเยี่ยมเหมือนเดิมก็คือวิลเลียมครับเกมที่แล้วยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมเร็วนะครับ แล้วก็ ถ้าดูจากรายละเอียดของเกมนะครับผมในเกมแรกสเปนดูดีกว่าครองบอลเนี่ยค่อนข้างมากครับ แล้วก็โอกาสยิงก็เยอะแต่ นั่นแหละครับผมฟุตบอลอ่ะพอมันทำไม่ได้ใช่ไหมครับสุดท้าย ก็มาโดนนะครับ แล้วพอโดนแล้วเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขาเสียประตูเร็ว แล้วก็เสีย2ประตูรวดนะครับ แต่ท้ายสุดแล้วก็มาได้ประตูชัยกับ เมริโน่นะครับทำให้ทีมไม่แพ้ในเกมแรกนะครับ พอไม่แพ้ในเกมแรกเกมที่2กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองก็ต้องบอกว่าได้เปรียบค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับเล่นในบ้านของสเปนผมว่าคุณภาพของสเปนยังดูดีนะครับผมว่าเกมนี้สเปนชนะได้ครับ นะครับเลือกเชียร์ที่สเปน ส่วนคู่สุดท้ายอันนี้พลิกล็อกแบบ 100% นะครับฝรั่งเศสเจอโครเอเชียนะครับ ซึ่ง ในเกมแรกเป็นโครเอเชียที่ชนะฝรั่งเศสไปได้ด้วยสกอร์2-0ครับซึ่งสกอร์นี้ครับเกินความคาดหมายไปค่อนข้างมากๆเลยนะครับ คือโอ้โหมันไม่มีใครคิดว่าโครเอเชียจะเอาชนะได้ด้วย สกอร์ขาดขนาดนั้นนะครับ สถิติในเกมแรกที่เจอกันนะครับเพื่อนๆ ก็ขอดู line up นิดหนึ่งก่อนนะครับเปิดมาวันนี้ก็สถิติเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับก็การครองบอลเนี่ยโครเอเชียไปแค่ 38% นะครับทางด้านของฝรั่งเศสเนี่ยครองบอล 62% นะ expected goal ก็ดีกว่า 1.49 ครับมีโอกาสดี16 ครั้งครับตรงกรอบ 6 นะครับ แต่นั่นแหละครับไม่สามารถทำประตูได้คือการผ่านบอลเนี่ย ฝรั่งเศสก็ดีกว่า500 กว่านะครับ มุมก็9-3 คือมันดีกว่าทุกอย่างครับทีมชาติฝรั่งเศสแต่จบสกอร์ไม่ได้นะครับ line up วันนี้นะครับผมว่าต้องกลับเล่น 4-3-3 นะครับคือเกมที่แล้วหน้าเป้าเป็น โคโลมูอานี่ครับยืนคู่กับบัปเป้แล้วก็เอา เดมเบเล่ที่ฟอร์มดีมากๆเนี่ยไปยืนหน้าต่ำนะครับผมว่ามันตลกนะ ผมว่าเล่น 4-3-3 ดีกว่านะครับ คือคนมีกองกลางระดับ first class หลายคนแล้วก็มีเกมรุกสุดยอดหลายๆคนครับไม่ว่าจะเป็นไมเคิลโอลิเซ่นะครับไบโคล่าแต่คุณไม่เอาลงนะครับ อันนี้คือความผิดพลาดของฝรั่งเศสนะ นะครับผมว่า 4-3-3 นะครับเอ็มบัปเป้ก็เล่นกับเรอัลมาดริดมา 4-3-3 เพราะว่าเขาเข้าใจระบบอยู่แล้วนะครับเอาปีกเนี่ยเป็นไบโคล่ากับเดมเบเล่ไปเลยเพราะมันสองคนนี้มันรู้ใจกันเล่นมาเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ปารีสนะครับผมว่าน่าสนใจนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยอุปาเมกาโน่กับซาลิบาผมว่าโอเคนะแต่ว่าเกมที่แล้วเนี่ยโอ้โห คะแนนน้อยมากๆนะครับสำหรับซาลิบายืนคู่กับกูนาเต้นะครับนะก็ผิดคาดไปค่อนข้างเยอะส่วนโครเอเชีย ตรงกลางเป็นโควาซิชกับโมดริกก็เป็น2คนที่เก๋านะครับแล้วก็ คือโครเอเชียไม่ค่อยมีผู้เล่น แบบชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากมายนะครับคือถ้าเกิดวัดกับฝรั่งเศสแล้วเนี่ยพวกเขาเป็นรองนะแต่ทีนี้คุณภาพของพวกเขาก็ไม่ธรรมดานะครับสู้ได้อย่างดุเดือดเมามันนะครับ ก็เกมนี้ผมว่าฝรั่งเศสกลับมาถล่มได้นะครับขอเลือกเชียร์ฝรั่งเศสท้ายสุดแล้วพวกเขาจะพลิกล็อกแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไป คือมันไม่ใช่พลิกล็อกนะครับคือพลิกกลับมาชนะได้นะครับแล้วก็เข้ารอบต่อไปได้สำเร็จนะครับอันนี้เป็น3คู่ตัวเต็ง3คู่ที่เด็ดสเต็ป3ของเราในค่ำคืนนี้กับเพื่อนๆชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ เน้นย้ำว่าเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้น ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับเน้นย้ำว่าเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผมก็จะเข้ามาอ่านแล้วก็เข้ามาตอบอย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านโชคดีในค่ำคืนนี้นะครับผมสวัสดีครับ